เรามาเล่เบื้องหลังการทำงานของเอโพดำกันวันนี้นะครับว่าว่างกี่ได้แต่ละคลิปไม่หายเลย นี่โดยเฉพาะคลิปนี้เรากำลังจะเอาวัตถุดิบไปทำกับข้าวนี่เราทำอะไรได้แต่เดียว
แกงต้มไอ้ไอ้ลูกชิ้นปลาลาด
ร่วนไกลนี่
อย่าดังเร่ง โรมาลักลูกม่วง
เว้ย
ลักลูกม่วง
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รถรถหวีเดียว
ไม่ เดี๋ยวชวน
พี่เด็กเล่นตอนตั้งหมดเลย
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมตาตรงนี้นะเดี๋ยวผมตาตรงนี้เอง
เจออะไรไม่กล้าไปกันนะ
เดี๋ยวกันทุกจับเม็ดเราลงกินเละนะเดี๋ยวถ้าออกข้าวนี่เอโพดำลักม่วงเบาไป ปาดนานึงจังหวะนี้อะไรตะกี้เขา ลงแชร์ลงเฟซไปเดี๋ยวผมเลยให้
พี่น้องไม่หรอพี่น้องไม่ร่วนด้วยว่าไม่รู้
มารู้มันรู้กองก้อย
บอกผมเลยตอนทาง
ไม่เราเก้เราตั้นเว้น
จากผม
ไอ้คนกันเดียวเล่เรากันเดียวเล่ ดูรถก็อยู่
ใจสั้นจังเนี่ยผมแต่ว่า
ใช่ เป็นไง อย่างนี้ครับไม่ไม่เกินลูกเดือน
นั่นก็นั่นเดี๋ยวกับข้าวตั้มหมื่นงกเดือนเดี๋ยว
ติดร่าง
โอ้ติดนะพอตั้งช่วงเลยตั้งช่วงนั้นเลย
เขามีเป็นกระทงไหมลูกละกระทงไหม อย่าน่ากินเปียภายนู่นมากันนะ
อะไรอะ
เคยนี่
มาเรียบร้อย
โอ้โหนู่นนับเอวมาแล้วถ้าว่ามายืนเล่เฉยๆไม่มีส่วนรวมนี่เขาจับไหม
ติดตาคนนั้นได้กับหมูแกมัน
เอา ไม่ผมอย่ามาห้ามนี่ผมอย่าอย่าอุ้ย
เอาตื้อก้อนเลยติดร่างเท้ากันนี่เอาตื้อเร็ว
เอาไปคืนเขาตา
ตื้อก้อนตื้อก้อน อย่าเสียเวลานะนี่ก้อนจะมา นี่ลูกใจตุ้งกลางใจตุ้งกลาง
เออกันกันติดแล้วก็คือว่าต้องได้กินแน่นี่เคยไหม
เคยมั้ย
อีแมมเรียกอะไรปุ๊กเลยนะไอ้นู่นเลยมาตีตลาดผม
อะไรอะ
ไอ้เคยใส่ไรหัวใจฮะเพชรนั่นใครวะ
ก็เคยเลย
แต่มันจะไปโจมตีว่าเคยผมใช่ว่ามัน
อ่ะนึ
อืม
เอาเรื่องจริงมาเดี๋ยวเล่งอยู่
กับมันโจมตีจริง
ไปก่อนแล้วว่างจะก็มันทำมา
จำไปตอนแต่ตึ้งตึ้งกล้วยกล้วยนี่เรารับป้าได้กันไหมเอ็นดูก็
เอ็นดูเพื่อน
เอ็นดูเจ้าของกล้วยแล้วเราแกไม่ก็เลย
อ๋อเสียไปเหนื่อยเหรอ
เออกล้วยมันจุกอยู่แล้ว
นี่เลยจัดเจนจริง
หลักฐานคือเราไม่ได้เตะเลยนะอันนี้คือเราไม่ได้เตะเลยนะมีเรามีหลักฐานว่าเราไม่ได้เตะตรง
เมงชมพูไปกัน
เราเราเรา
ไม่ได้เตะตรง
อยู่ในโต๊ะมองเบา อยู่ในโต๊ะมองเบานะ
ไอ้นี่อักอักไปในไร่มองเบาของเรา
ไหนนั่งไหนนั่งติดมองเบากับชมพูนะ
อืม
ผมติดแต่มองเบารายการนี่ ปีเอทำรายการ ปีเอทำรายการนะมองเบากล้วยแล้วก็ชมพู
เอออย่าจะเลยอยู่ตัวเราเส้นเรื่องเลย
แต่ก็รู้ไป
ปากขึ้นอีกปากไปไหวรถผีไอ้แม่เถอะ เวลาเพื่อเจ้าร่วนตามไป
รถผี
ว่างอีได้แต่ละคลิปไม่หายเลยเลยแต่ว่างอีได้วัตถุดิบมาตั้มแต่ละคลิปไม่ใช่ก้องหายเอาไว้นี่แม่เถอะ
เออเท้านะ
ไม่เท้าเลยก้องหยุดรักท่านอยู่ที่เติ้นเปลี่ยนไม่เกี่ยวแล้วผมไปแล้ว